การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข สอง เพื่อให้เด็กและเยาวชนเกิดความภาคภูมิใจ ในขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของชาติส่งเสริมอนุรักษ์ฟื้นฟูเอกลักษณ์ของความเป็นไทยมีระเบียบวินัยมีคุณธรรมมีความสามัคคีมีความรับผิดชอบต่อสิทธิและหน้าที่ของตามแนวการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในการพัฒนาชาติ การจัดงานฉลองวันเด็กในวันนี้คงจะประสบผลสำเร็จไปมิได้หากไม่ได้รับการสนับสนุนร่วมมืออย่างดียิ่งจากหน่วยงานพ่อค้าประชาชนรวมถึงผู้ปกครองคณะครู ที่มาร่วมกันเปิดซุ้มอาหารขนมหวานไอสารหน่วยงานชุมชนและพ่อค้าแม่ค้าที่มาจำหน่ายสินค้าบริเวณตลาดนัดของโรงโดยรวมการจัดงานวันเด็กในวันนี้ได้รับการบริจาคทั้งจำนวนเงินและสิ่งของสำหรับจัดสอนต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวเปิดฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำ
ท่านผอ.สุนทรี ลาวดี ผู้อำนวยคณะครู ศึกษานิเทศ แขกผู้มีเกียรติและเด็กๆที่น่ารักทุกคนครับ ผมรู้สึกยินดีและก็ฉลอง วันเด็กแห่งชาติประจำปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของโรงเรียนวัดสามง่ามคงทองอนุสรณ์ ช่วยพัฒนาประเทศชาติ ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไป ตลอดจนสืบทอดมรดก วัฒนธรรมไทยประจำชาติของเราต่อไป การจัดงานวันเด็กแห่งชาตินั้น เราจัดกันเป็นประจำทุกปี ก็เพื่อที่จะให้สังคมตระหนัก ถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน และเพื่อให้ได้ ให้เด็กได้รับทราบถึงความสำคัญของตนเอง ดัง วัตถุ เด็กๆและเยาวชนก็เปรียบเสมือนต้นไม้ จะเติบโตงดงามได้จึงต้องมีรากฐานที่แข็งแรง การดูแลทำนุบำรุง ดังนั้น ผู้ใหญ่ในวันนี้จึงต้องร่วมมือกันอบรมเลี้ยงดูเด็กให้มีความเจริญงอกงามทั้งด้านร่างกายและจิตใจเด็กและเยาวชนล้วนมีอิสระในทางความคิด แต่การแสดงออกก็จะต้องเป็นไป อย่างถูกต้อง เหมาะสม และสร้างสรรค์รักษาวินัยซึ่งเป็นรากฐานเก้าประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านภาษาซึ่งเราจะต้องใช้ในการสื่อสาร นะครับในการพูดคุยกัน ให้เข้าใจกัน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการสื่อสารที่จะนำพาประเทศไทยของเราเข้าสู่ ประชาคมอาเซียนอย่างมีประสิทธิภาพ ผมขอให้เด็กๆทุกคน จงขยันหมั่นศึกษาหาความรู้และ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีความรับผิดชอบต่อสังคม ดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง และยึดถือปฏิบัติตามความเสียสละของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง หน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนพ่อค้าประชาชนทั่วไปที่ร่วมกันสนับสนุนช่วยเหลือและร่วมกันจัดงานครั้งนี้ได้เป็นอย่างดียิ่ง ช่างน่าปลาบปลื้ม สุดท้าย ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากล ที่ทุกท่านเคารพนับถือโปรดดลบันดาลประทานพรให้ เด็กและเยาวชนของโรงเรียนวัดสามง่าม ตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็ก ดูแลเด็กและเยาวชนทุกคนจงประสบแต่สรรพสิ่ง มงคลและจตุรพิธพรชัยได้เวลาเป็น มงคลฤกษ์ ผมขอเปิดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บัดนี้
ศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เวียนมาบรรจบ ครบรอบอีกวาระหนึ่ง ผมขอส่งความรักและความปรารถนาดีมายังเด็กและเยาวชนไทยทุกคน เด็กและเยาวชนเปรียบเสมือนต้นกล้า ทรัพยากรมนุษย์ที่ผู้ใหญ่มีหน้าที่เลี้ยงดู อบรม สั่งสอน ให้การศึกษา
ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ใน หัวใจ
สอนให้อย่าทะเลาะกันให้แบ่งปันในยามที่มีให้คิดดี ให้อภัยเมตตา ขอให้เด็กอย่างเราทุกคนได้มองเห็น ว่าบ้านเราเมืองเรานั้นเป็นเช่นคำสอนมา เห็นผู้ใหญ่ไม่ทะเลาะกันคิดต่างกันนั้นธรรมดา เปิดใจรับเปิดใจรู้พวกหนูอยากเห็น อยากจะเห็นน้าอามาเดินด้วยกันลุงป้ามาจับมือกันบ้านเมืองคงไปได้ดี ถึงแตกต่างกันเท่าไรแต่หัวใจยังสามัคคีวันพรุ่งนี้พวกหนูจะก้าวเดินตาม เรามีท่าประกอบด้วยไม่ใช่ผู้ชายอย่างเดียวนะคะ เข้าสู่บริการ
โอ้โหยังไม่มีใครควงเลยนะเนี่ย อ้าว โอ้เยี่ยมมากนะคะไอ้เป็นหน้าทีม ของเรานะคะแต่ก็ดังต่ำก็ได้อย่างไม่เกินรับน้ำหนักได้ การจับรางวัลแล้ว ทำทำทำ โอ้ ใครเหรอเฮ้ยผู้หญิงคนนี้คนนี้ใครแล้วมันใหญ่ไปเปล่าไหน อ้าว อยู่อนุบาลสองทับสอง อนุบาลสองทับสองคืออะไรเนี่ยคุณครูเนสคุณครูเนสเดี๋ยวหาไม่เจอนะเดี๋ยวครูขี่ไปส่งนะเด็กชาย พยานินหานสุวรรณ อยู่ไหนอยู่ไหนมาไหมคุณหญิงขี่ไปส่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมารับถึงนี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านประธานนะคะเป็นผู้ว่า ขอบคุณครับหล่อๆลูกโอเค อ่าคุณเดี๋ยวผู้หญิงให้คุณนุชขี่ไปส่งดีไหม ไม่เลยอะไรกับชีวิตฉันเนี่ย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยลูกรถขึ้นไม่ทันให้ไปใช้ได้ อ่ะเกมเมอร์เกมเมอร์นะคะอนุบาลหนึ่ง สีละยี่สิบคนนะคะชายสิบ ชายสิบหญิงสิบแยกวงลูก
หมายด้านหลังจะมีลูกเสาโชว์หน่อยลูกเสาโชว์หน่อย
อนุบาลหนึ่งผู้หญิงตื่นยังเนี่ย โอ้โหขอดูฉลาดหรืออย่างเดียวแล้วจับสามคน ดูด้วยนะคะใครได้หนึ่งสองสาม โอ้โห ใครได้หนึ่งสองสาม อ้าว ใครได้หนึ่งสองสามมาสิคะ ได้หนึ่งสองสามมาเลย อย่ามัวเต้นเพลินนะมองเก้าอี้ด้วย มัวจะเต้นแค่เพลิน อ้าวได้แล้วนี่นั่งแล้วโอ้ยโอ้ย
แล้วส่วนสาวว่าไหนวันนี้แรงดีนะครับเดี๋ยวพี่เจขอยืมตัวไปขับรถสิบล้อที่บ้านหน่อยนะ
สี่ละยี่สิบห้าคนนะคะชายหญิงรวมกันเลยยี่สิบห้าคนนะคะสี่ยี่สิบห้าคนเตรียมช้อนไว้ด้วยนะคะโอ้โหใครวิ่งเสร็จแล้วมานั่งเลยลูก นั่งลงเลยเดี๋ยวแพ้นะลูกนั่งลง ใครเสร็จแล้วนั่งเลย โอ้ครูพีท ถ้าเพลงยังไม่จบวนได้ลูกไม่ต้องนั่งลูกไม่ต้องนั่ง ไม่ต้องนั่งวนได้วนได้ เดี๋ยวต่อกันไปนะคะต่อกันไป
ดูที่สีไหนจะฉลาดเวลาเทมันต้องเอาด้ามช้อนเทลง มองที่มีสีไหนฉลาดบ้าง
อื ม
เออนะ ใช่ใช่หกหมด
โอ้ สีฟ้า เฮ้ยมันเอียงอ่ะ ฟ้า
มาเลย เอากระเพลิงมาเลยดำเนินการได้เลย
ปหกชักเยอ สีละยี่สิบคนชายสิบหญิงสิบชักเยอ เตรียมนะ ทำไมไม่ วันนี้นะเด็กๆไปรับประทานอาหารได้นะคะเดี๋ยวรอไฟสัญญาณนะลูกนะ เด็กๆทานเสร็จแล้วทิ้งใส่ถังขยะให้เรียบร้อยนะลูก ขอบคุณไปยังผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่วันนี้ทั้งมาเปิดซุ้มอาหารแล้วก็มาร่วมบริจาคนะคะแล้วก็มาร่วมกิจกรรมวันเด็กของเราในปีนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะทุกท่านเลยค่ะ สีเหลืองสีเหลืองโอ้สีเหลืองจะหมดแล้วสีฟ้าจะหมดหรือยังโอ้ยังไม่หมดเลยสีฟ้านะ เอาขึ้น สีสีสีแดงก็จะหมดแล้วสีแดง ไปสิ สีเหลือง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 เออเป็นลมสีเหลืองสีเหลือง สีเหลือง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 
สีแดงสีแดงสีฟ้าสีฟ้าสีแดงสีฟ้าสีฟ้าสีแดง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 แล้วแล้วสีแดงสีฟ้าสีฟ้า
อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง ต้องรอเสียงนกหวีดก่อน
สีแดงจะทำสำเร็จแล้วยังเหลืออีกรอบนึงเออสาวชนะแล้วยังไม่ให้สีฟ้าสีฟ้าเราแพ้แล้วไปเอารางวัลก็สีฟ้า
เราจะไปเราจะไปไม่ได้แล้ว เอาสลับทางสลับทางไม่น้ำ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 ไม่ทายต่อเลยเจ็บปะลูกเจ็บไหมไม่เจ็บเลยแพ้แพ้แล้วทำท่าเจ็บเลยเอาได้ยังมีโอกาสอีกหนึ่งรอบ
พี่เร็วพี่เร็วพี่เร็ว ตักผู้หญิง ขึ้น จับเชือกจับเชือกขายมามาขายมา สีเขียวนี่แรงเยอะขนาดยังไม่ได้ทานข้าวเลยเนี่ย ถ้าเกิดได้คนเดียวไปเลยคนเดียว
ปรบมือด้วย ปรบมือดังๆ อ่าและข่าวดี พรุ่งนี้ ฟังให้ดีนะ พรุ่งนี้ถ้านักเรียนโรงเรียนวัดสามง่ามไป ฝากเงินที่ธนาคารออมสิน ทุกคนจะได้ กระปุกเป็นของขวัญคนละหนึ่งชิ้น ฝากกี่บาทก็ได้ สิบบาทยี่สิบบาทร้อยพันหมื่นแสนล้าน ได้กระปุกออมสินหมดทุกคน อ่าต้องห้าสิบบาทขึ้นไปนะ ถึงจะได้กระปุกออมสิน เปิดเครื่องวันฟังใหม่นะ ต้องไม่ต่ำกว่าห้าสิบบาท นะไม่ต่ำกว่าห้าสิบบาท ข่าวนี้หนึ่งข่าว เรื่องนี้